เล็งแล้วเลือกวางยาวไปแล้วก็บอลแม่นด้วยครับแล้วอรวรรณจับล็อกเข้าขวายิงแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โหอรวรรณคีรีสุวรรณกุลครับ หนึ่งประตูหนึ่งแอสซิสต์วันนี้ครับสองประตูต่อศูนย์นาทีสิบสองครับนี่ครับ
โอ้โหคือล็อกมากองหลังคือหลงแล้วนะครับแล้วก็เลือกยิงมุมเสาสองได้สบายๆเลยครับ
โอ้โหนี่เป็นประตูที่ห้าแล้วนะครับของต้นกล้าครับทวัลรัตน์พรหมทองมีครับดูจังหวะบอลแรกครับจับเนี่ยแล้วโอ้โหมานิตาเรียกว่าโถมไปแล้วโดนหลอกครับ จับซ้ายยิงขวาครับโอ้เบสิกบอลแรกดีมากครับ ให้มาแล้วดูประกายการยกมาหลุดเดียวบอลแรกดีมากขวามาแล้วครับเป็นสุภัสสรเอาจนได้ครับ
โอ้โห โอ้โหในที่สุดครับประตูของโรงเรียนกีฬาชลบุรีก็ทำได้จริงๆนะครับโอ้โห
บอลแรกดีด้วยนะครับ
โอ้ดูครับแตะมาปั๊บนี่ มุมมันเหลือเลยครับซ้ายก็ได้ขวาก็ได้แล้วเลือกยิงย้อนทางนะครับ โอ้สิทธิ์ป้องกันจริงๆครับโอ้โหครึ่งหลังเหมือน อยู่ๆชลบุรีก็ดูจะ drop ไปนะครับแล้วโรงเรียนกีฬาชลบุรีกลายเป็นฝ่ายที่
โดนล็อกข้อเท้าอ้าวนกหวีดไม่ดังทวรัตน์หลุดเดียวทวรัตน์ปั้นเพื่อนไหมปั้นเพื่อนไหมแฮตทริกหรือเปล่าล็อกล็อกแล้วขวา โอ้โหเรียบร้อยแล้วครับแฮตทริกเลยครับ
โอ้แล้วเดี๋ยววิรัญญาก็จะขึ้นมาอยู่ในกลุ่มชาร์ตดาวซันโวอีกคนแล้วนะครับเนี่ยแต่ว่าต้องย้อนกลับมาดูอาการของวัฒนาครับ
มานิตาอยู่คนเดียวแล้วไม่ไหวครับ
มาดูความนิ่งของ วิรัญญานะครับหลอกจะยิงครับแล้วแตะหลบแตะหลบเพื่อจะ
โอ้โห
สองคนเลยฮะเพื่อจะยิงในมุมกว้างกว่าเดิมโอ้แล้วก็นี่ครับเสียบคานเลยครับ
คือจังหวะแรกก็ยิงได้แต่ไม่เอาครับเอาชัวร์ที่สุดครับแล้วดูครับใจคอครับโอ้โหหลอกคนเดียวมันง่ายไปครับหลอกสองดีกว่าครับ
โอ้มีกึ่ง โอ้โหคือยิงจังหวะแรกเนี่ยอาจจะกลัวว่า
ได้พิชยธิดาดึงซ้ายแล้วพิชยธิดาได้ยิงลูกนี้ครับโอ้โห หนึ่งต่อศูนย์ครับ กรุงเทพมหานครบุกมานำครับจากพิชยธิดามโนวังครับ แล้วถึงพิชยธิดาเข้าซ้ายครับ แล้วนี่ครับบินมาแล้วครับแต่ว่าไม่ถึงครับโอ้ ลูกยิงสุดสวยของพิชยธิดามโนวังครับ ทำให้กรุงเทพบุกมานำหนึ่งศูนย์ เล่นกับเพื่อนมาแล้วนัชชานัชชาสปีดมีความเร็ว แล้วยิงเลยจังหวะนี้ครับโอ้โห สองต่อศูนย์นะครับลูกยิงเสาแรกของนัชชาแก้ววันตา กรุงเทพมหานครบุกมานำสองต่อศูนย์นะครับ เข้ามาในกรอบเขตโทษ แล้วใส่ซ้ายเลยครับจังหวะนี้บอลมันเข้าเสาแรกนะครับ เป็นสองต่อศูนย์นะครับ